เขาไปไกลแล้ว ครูไพบูลย์หมดหนทางคืนดีกระต่าย พรรณนิภา ร้องไห้ตอบแฟนคลับ ทีมเชียร์ให้คืนดี ลุ้นไม่ขึ้น ครูไพบูลย์คาดหมดหนทางคืนดีอดีตภรรยากระต่าย พรรณนิภา คอมเมนต์ตอบแฟนคลับ เขาไปไกลแล้ว พร้อมอีโมจิร้องไห้ ยังคงจมอยู่กับความเศร้าไม่หาย สำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน หลังจากที่อดีตภรรยาอย่างกระต่าย พรรณนิภา ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศยุติความสัมพันธ์สามีภรรยาใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เผยว่าตัดสินใจแยกทางและเปลี่ยนสถานะ จากสามีภรรยาเหลือเพียงแค่พ่อแม่ของลูกเท่านั้น หลังจากที่พยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขข้อบกพร่องกันมาตลอด ในขณะที่สาวกระต่ายก็ปังขึ้นทั้งเรื่องความสวยและเรื่องงาน โดยล่าสุดเพิ่งตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายใหม่ สังกัดภูไทยเรคคอร์ด หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวสังกัดอยู่กับค่ายจัวจัสสตูดิโอของอดีตสามีครูไพบูลย์ ด้านครูไพบูลย์แม้จะมีภาพที่ตัวเองหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เข้ายิมฟิตหุ่น แต่เมื่ออ่านแคปชั่นแต่ละโพสต์ มักจะพบว่าเจ้าตัวยังติดประโยคเศร้าๆอยู่ หรือแม้กระทั่งเวลาตอบกลับแฟนๆ ก็ยังดูไม่ move on อย่างเช่นโพสต์ล่าสุด ครูไพบูลย์ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยโพสต์ภาพคู่กับลูกชาย น้องเพลินเพลงพินใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่า หมื่นพันสัญญาซ้อนในใยผ้าผืนนี้ เธอคือผ้าขาวบนหัวใจของพ่อ เต้าเพลินเพลงพิน ด้านแฟนคลับก็แห่ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีแฟนคลับรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฝันเห็นอาจารย์กับกระต่ายน้อย ด้านครูไพบูลย์เข้ามาตอบกลับว่า เขาไปไกลแล้วครับพี่ พร้อมทั้งอีโมจิร้องไห้ แต่ครูไพบูลย์ก็ได้รับแรงเชียร์มากมาย เช่น หันหน้าคุยกันดีๆค่ะ คิดถึงวันที่เรารักกันวันแรก อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ขอให้น้องกลับมาหาอาจารย์อีกครั้งนะคะ สู้ๆนะคะ รอวันนั้นค่ะ น้องไม่อยู่ในค่ายอีกเลยหรอคะ รู้ว่าอาจารย์ยังรักน้องกระต่ายอยู่ ขอให้กลับมารักกันอีกครั้งนะคะ อยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย อยากให้กลับมาคืนดีกับกระต่าย อุตส่าห์ติดตามมาตลอด เป็นต้น